อย่าทำปลาตัวเมียนะ ทำเป็นตัวเมียอย่าทำเขา ทำเป็นลูกกินอ้วน อย่าทำเขาสิ รักกันรักกันเด็กเกเรอย่าไปอยากผสมพันธุ์กับเขาเขาเป็นตัวเมียแต่เขาแคระ เขาจะไม่คลอดลูก เขาน่ารักนะเขาชื่อราเมง รู้จักกันไหมสิเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ หยุดนะมึงหยุดนะมึงหยุดนะ ทำตัวเหมือนอีชุน อี ปลาตัวผู้ ปลาตัวผู้ อย่าผสมพันธุ์กับปลาตัวเมีย เขาเป็นปลาตัวเมียฉันรู้ เขาเป็นตัวเมียฉันรู้ ปลาตัวเมีย ใครๆก็ชอบปลาตัวเมียมันอู้ ปลาตัวเมีย